มอบให้ 30 บ้านนะคะ วันนี้ได้บ้านละหกมัด
มานี่กี่
กราบขอบพระคุณคุณแม่นะคะ
โอ๊กบอก
คุณแม่รัฐคุณแม่พิมมี่นะคะ บุญหนุนนำเฮงๆปังๆ มีคะแนนล้นเหลือนะคะ คุณแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ30 บ้านนะคะ วันนี้ เปเล่เรามีชื่อเปเล่เปเล่มีแต่ว่า
คุณสับ
เพิ่มซับก็เต๋
เกิดยายปนนี่
เฮ้ยให้ก็ไปให้เขียนยายเปิงก่อนนะ ยายเปิงมี
อืม
ยายเปิงมีอยู่
มะนาวนะมะนาวเนี่ย
ทับทิมได้ไหมครับ
ฮะ
ทับทิมได้จ้ะหกมัดหกมัดหกมัด
ฮะ
สอง สาม
ฝากข้าวหลามด้วยนะคะ เหลือกี่มัด
มีสองมัดค่ะ
ข้าวหลามสองมัดสุดท้าย200 คะแนน
จ้าแม่ค่ะจ้าเด้อแม่
ฝากข้าวหลามได้นะคะ ให้ควานนะคะ มีอยู่สองมัด
จ้าเรียนเชิญจ้าไม่ตาได้ค่ะ200
สองมัด 200 ค่ะ
คะแนนค่ะแม่
จ้า ไม่มี เพราะว่าเขาได้อันนั้นอยู่เนาะ ให้กับตกรายชื่ออยู่ไม่เป็นไรไว้วันหน้าก็ได้เนาะ
วัน
ปัจจัยได้ไหมครับ ปัจจัย
ได้จ้าหกมัด
อะไร
ม่อนม่อนกับเหลือได้ของคุณแม่ช่อ
ไอ้สี่แล้ว สี่ สี่ก็ที่ไหน
โดเรมอนไม่ได้มา แม่ช่อออเดอร์ด้วยเหรอวันนี้วันนี้ไม่เห็นแม่ช่อออเดอร์แล้วว่าเราไม่เห็นคอมเมนต์คุณแม่
เก้า
ขวัญใจเธอก็นับไปว่า
วันนี้แม่ช่อออเดอร์ด้วยเหรอ
เออเอสิบสามมือให้
ทำไมปอปอไม่เห็นคอมเมนต์คุณแม่ช่อ
นี่ได้แค่นั้นก็เอาไปลูกมันเหลือแค่
อ้าวเหรอ คุณแม่ช่อมาลี คุณแม่ชาลี คุณแม่ชาลีให้ยายเหลียวยายเหลียวบ้านละ18
เก้า
โดเรมอนมาไหมม่อนกับบุญเหลือได้ของคุณแม่ คุณแม่มาลี
เจ๊ไอ้เบื้องซ้ำ
คุณแม่ชาลีใช่ไหม
เก้าอีกสาม
อ่านไลน์จ้าคุณแม่จ๋ามาแล้วขอโทษขอโทษ
นี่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  นี่ นี่ ไอ้น่ะคุณซับใจปื้ม
ให้คนที่กำลังหยิบยา200
316
<laughs> คุณแม่ขอโทษ น้องภูพานใช่ไหม เมื่อกี้ใครเป็นคนหยิบยาภูพานใช่ไหมภูพานภูพาน
7 8 เจ๊ว่าดูด้วยนะว่า
ภูพานใช่ไหมเมื่อกี้
มาเกี่ยวเวลาเลยที่มาให้ไปวิ่งไงปืนเกี่ยวมาจูนแบบนั้นจะเลยโอ้
มา แซงโก้เมื่อกี้มีรายชื่ออยู่ เมื่อกี้ภูพานใช่ไหมภูพานรับคะแนน200ลูก ขอบคุณอาจารย์นะคะเรายังอ่านให้เลยขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณค่ะคุณแม่สิริยา 200 ภูพาน จากคุณแม่รัฐนะคะ เมื่อกี้ค่าของหนูแล้วแหละ คุณแม่รัฐให้ เดี๋ยวแป๊บนึง ค่ะ คุณแม่ชาลี โอเคนะคะ โดเรมอน เดี๋ยวตัดออกมาก่อน 18 มัดเนาะ กราบขอบพระคุณคุณแม่รัฐนะคะ เมตตาคะแนนให้หนุ่มภูพานนะคะ น้องภูพานนะคะ เฮงๆ ปังๆ สุขภาพแข็งแรงนะแม่จ๋า ขอบพระคุณค่ะ โอเคนะคะ ของคุณแม่ 18 มัดนะคะ บุญเหลือ เอาบุญเหลือ 18 มัดแล้วก็นะคะ โดเรมอน เดี๋ยวโดเรมอนแยกเอาไว้หน่อย จะขึ้นรถไปส่ง โดเรมอนกับบุญเหลือ คุณแม่ชาลี 18 มัด คุณแม่ชาลีให้ เอาแยกโดเรมอน เราจะขึ้นรถ เราจะไปส่งเอง เอาไว้ตรงไหนดี
ไปกันเลย
โดเรมอน
โอ้
เอาแยกไว้ให้หน่อย เอาแค่ของบุญเหลือ แล้วก็โดเรมอนไว้ตรงนี้ กราบขอบพระคุณคุณแม่ชาลีนะคะ เมตตานะคะ หญ้าไปให้หนุ่มโดเรมอนกับบุญเหลือนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ชาลีนะคะ เฮงๆ ปังๆ นะคะ คุณแม่จ๋า มีคะแนนล้นเหลือนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ชาลีนะคะ ขอบพระคุณค่ะ จ้า คุณแม่จ๋า ว้าว มันๆ จริง หมดแล้วดีใจด้วยนะ ขอบพระคุณคุณปู่ค่ะ ขอบพระคุณคุณปู่ ช้างกลับหมดแล้ว ยังค่ะ
นะ มานะ
เชือกละ 18 มัดจ้า บุญเหลือกับโดเรมอน
เวลาเอาตัวเปี้ยโย
เข้าใจเสียไอ้ที่มาพื้นไอ้ชอบมาลอง
ช้างยังไม่กลับ
ค่ะ กลับ
แค่พี่หนุ่มนะคะ กลับแค่พี่หนุ่ม
ไปโว้บ่เข้าใจเลย เอายกไป โดเรมอนยกไป
กลับแค่พี่หนุ่มนะคะ คุณแม่นะคะ ช้างยังอยู่ เอ็นดูช้าง ช้างควานควานก็ได้เด้อ ขอเสียงอ้อนคุณแม่หน่อยเร็ว อ้อน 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 อ้อน
รักทุกคน
รักทุกคนนะคะ สาวสาวเร็วๆ โอ้ย พี่หนุ่มก็ยังอยู่ อย่าเพิ่งไปเด้อ หมานไหนหมานมันเลย ยังอยู่กันครบเลยนะคะ แปดเชือก
18 หรือ 16
ข้าวหลามมี 200 คะแนน ท่านไหนจะเมตตาแม่ค้าข้าวหลามนะคะ
แล้วก็ 18 กันเนาะ
ขอบพระคุณคุณปู่หนึ่ง คุณย่าหนึ่งนะคะ
สองมัดสุดท้ายค่ะ
มา อาโกะ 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 อาโกะ
ของโดเรมอนแยกไว้ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถเราไปส่งเอง กับยายแหลวกับน้องอายนะคะ วันนี้ไปส่งสามบ้าน แต่ว่านะคะ รอรถก่อนนะคะ คุณแม่ ขอบพระคุณปู่หนึ่งนะคะ คุณปู่หนึ่ง คุณย่าหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
อันนี้ฮะ บุญเหลือนี่ ไอ้จี้
อ๋อ ไอ้ฮะ บนนุกก็ต้องวิ่งจริงอ่ะ ตัดจูจริงอ่ะ
ไปให้ไอ้จู
ไม่บอก
เอาหญ้าออกให้หมดนะคะ วันนี้หญ้าไม่มีรถนะคะ เราเอามากองไว้นี่ ต่อไปนะคะ จากคุณแม่มีตังนะคะ อันนี้ของเอาออกจากตรงนี้ ต่อไปก็นับทีละบ้าน บ้านละ 30 เนาะ เอ๊ะ ใหญ่แล้วเราให้หนึ่ง น้องอาย 18 ไว้กล่องใหญ่นี่เลย เดี๋ยวให้จะเอาออก น้องอาย 18 ยายแหลว 54 ออกให้หน่อย ออกไปกองนี้จะเอารถใส่ แม่จ๋าช้างยังอยู่นะคะ นี่นะคะ ท่านไหนยังจะเมตตาน้องช้างก็ได้นะคะ เดี๋ยวให้คุณแม่ดูช้างดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราแบ่งกัน ข้าวหลามก็มีเด้อแม่ค้า ข้าวหลามมีอยู่สองมัด นี่นะคะ ช้างยังอยู่ค่ะ คุณแม่ท่านไหนจะเมตตา นี่นะคะ น้องช้างยังอยู่นะคะ นี่ไงกำลังจะเนี่ย แป๊บเดียว แจก เดี๋ยวนี้กำลังแจก ใจเย็น บ้านอลินได้จ้า อลินแสนดีได้หมดนะคะ กองกลาง โอ้ ผ่าน น้องอายกับยายแหลวอยู่นี่ใช่ไหม เอามารวมก็ได้ มันจะงง 18 มัด จุดแน่ ว้าว ว้าว นะคะ เอาช้างนะคะ
ช้าง ช้าง ช้าง
แปด